สำหรับใครที่กำลังมองหาหรือเป็นสายเติมอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมก็จะขอแนะนำร้านเติม FIFA Point Inblack Termgame นะครับยืนยันจากเพจที่มีผู้ติดตามมากกว่า 500,000 คนนะครับเปิดให้บริการมาแล้ว 10 ปีปลอดภัยมีใบเสร็จมีรับประกันเต็มจำนวนไม่เคยทิ้งลูกค้ารับผิดชอบทุกเคสครับราคาถูกปลอดภัยไม่โดนแบนด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับหรือแอดไลน์มีแอดนำหน้า Inblack Termgame นะครับ โอเคครับอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่อง DETPIM77 นะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้ผมก็จะมาตัดเกรดนักเตะ TOTS ตัวใหม่เลยนะครับหลังจากที่ผมไปดู stat แล้วก็พลังแต่ละตัวพลังแฝงอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งแรกเลยครับตำแหน่งโกนะครับโกหรือ GK นะครับ GK DKR ผมไปดูครับรูปร่างมันค่อนข้างที่จะโอเคแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเหนียวหรือเปล่ามันรูปร่างมันค่อนข้างที่จะผอมเลยนะครับ แต่มีส่วนสูงแล้วก็ boost ถือว่าสวยเลย การตอบสนองนะ ถ้าเป็นโกเป็น boost การตอบสนองถือว่าค่อนข้างสวยแล้วก็ว่องไวความว่องไวของ DKR ค่อนข้างที่จะสูงด้วยแล้ว boost ก็บวกด้วยน่าจะแบบคล่องแคล่วว่องไวเลยครับ DKR ผมให้ A นะ A DKR อาริซอนผมให้ A ครับ แล้วก็ตัวอินดี้ผมให้ตัวเป็นลาฟอนนะครับลาฟอนตัวนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปตำแหน่งต่อไปครับ ตำแหน่ง แบ็คขวาครับ แบ็คขวาทิปเปียผมให้ A นะครับทิปเปียผมให้ A เลย รูปร่างแล้วก็ความรวดเร็วแต่ work rate เป็นกลางๆครับ ดานิโลผมก็ให้ A นะครับดานิโลนี่คือเท้าซ้ายขวานี่คือสวยเลย 55 แล้วก็ boost ค่อนข้างดีเลยแต่อาจจะช้านิดนึงครับแต่เรื่องของเกมรับผมว่าถ้าเป็นตัวเกมรับเนี่ยไว้ใจได้เลยครับดานิโลนะครับ ตัวนี้ผมให้ A ส่วนตัวอินดี้นะครับผมให้ ทาวิเนียครับ ทาวิเนียของเรนเจอร์นะตัวนี้ผมให้ประมาณ B เลยครับถือว่าใช้ได้เลยครับพลังแฝงสวยเลย boost สวยน่าใช้ครับตัวนี้วิ่งค่อนข้างที่จะไว นี่ครับความว่องไวสมดุลอะไรเนี่ยสวยเลยตัวนี้สำหรับตัวถูกนะนี่ตัวนี้ผมให้ A แล้วก็ รองลงมาก็ไม่มีครับโอเคเอาต่อไปก็เป็นแบ็กซ้ายครับ แบ็กซ้ายโรเบสัน A ครับนี่2ตัวนี้นะครับนอกนั้นไม่ค่อยสวยแล้วครับดู แนะนำเป็นโรเบสัน2ตัวนี้ครับส่วนใครงบน้อยให้ไปโรเบสันตัวนี้นะรอราคาตกครับ นี่ครับซิซุกแล้วก็ซินเชงโก้อะไรพวกนี้ซินเชงโก้เนี่ย2ตัวนี้ผม ให้ A เลย2ตัวนี้แต่ให้เลือก2ตัวนี้ผมให้โรเบสันดีกว่าเอาโรเบสันดีกว่าครับ โอเคครับต่อไปเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟหรือ CB นะครับ CB ซาลิบาผมให้ S เลยครับ S รูปร่างค่อนข้างสวยความเร็วได้ครับซาลิบาผมให้ S เลยคิมมินแจ A ครับคิมมินแจ A DR A อาเก้ A ครับ ส่วนคนแล้วก็ตัวอินดี้เป็น นี่ครับเป็น เซนเตอร์ฮาฟจากบอสเนียทีมเชฟฟิลด์นะครับนี่ครับรูปร่างค่อนข้างที่จะโอเคเลย ความเร็วอะไรเนี่ยถือว่าสวยและเขามองไวโคตรสูงเลยครับ แล้วก็ boost เป็นการประกบคู่ต่อสู้นะครับ ถือว่าเป็น boost แบบว่าบวกเฉพาะเกมรับโดยเฉพาะเลยครับ แต่การ tackle มันน้อยไปหน่อยครับ138 แต่มันก็มีพลังแฝงชดเชยมาเป็นเน้น tackle นะครับ มันทำให้ค่อนข้างที่จะโอเคเลย195หนัก ตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะ mark down ไว้แล้วครับ น่าจะเอามาใช้นะครับ ตัวนี้ครับเชฟฟิลด์นะครับ ส่วนรองลงมาผมก็ไม่แนะนำครับ ไม่แนะนำนะครับ ตัวอินดี้จริงๆผมให้ CB ตัวนี้นะ ของเชฟฟิลด์โอเคประมาณนี้ ต่อไปเป็น CDM ครับ CDM จากที่ผมดูมาครับซิบิโร่ผมให้ A นะครับ มันค่อนข้างช้าแล้วก็ work rate เป็นสูงๆด้วย อาจจะมีแบบหลุดตำแหน่งไปเติมขึ้นไปยิง แต่ boost เรื่องของเกมรับค่อนข้างที่จะสวย แล้วก็เยอะด้วยครับนี่ครับถือว่าสวยแล้ว ส่วนดีแคนไลท์ผมให้ A ครับ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็ boost ก็สวยด้วย ตัวนี้คือพอใช้ได้ครับ ถือว่าน่าอยู่ครับตัวนี้ดีแคนไลท์ถือว่าเก่งอยู่นะ แต่มันอาจจะช้านิดนึงครับ รูปร่างค่อนข้างที่จะใหญ่ นอกนั้นผมไม่แนะนำแล้วครับ นอกนั้นไม่แนะนำแล้วครับเดี๋ยวผมขอดูตัวเกาหลีตัวนี้หน่อย เกาหลี ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านนะเป็นคาซิมิโร่กับดีแคนไลท์ครับสองตัวนี้ครับเบนนาเซอร์มันตัวมันเล็กไปครับ ตัวมันเล็กไปครับสองตัวนี้คือ A เลย โอเค ต่อไปตำแหน่งต่อไปครับ เป็นกองกลาง CM CM เควินเดอะบอย S ซับ S เลยครับบรูโน่กิมไล A ครับจอรินตันB ครับไซมอนนี่ B เลย ส่วนตูรามนี่ผมให้ A ครับ ตูรามรูปร่างค่อนข้างที่จะดีครับ ส่วนต่ำกว่านี้ผมไม่แนะนำเลยครับ แล้วก็มีคนคูอะไรเนี่ยคนคูนะครับ ผมให้ A ครับ นอกนั้นก็ตัวอินดี้ก็ไม่มีนะ ตัวอินดี้เดี๋ยวดูคายเซโดยังไม่ผ่านนะครับนอกนั้นไม่มีนะไม่มีครับ ผมให้ลองลงมาคือคนคูนะที่พอใช้ได้นะครับนี่ครับ โอเค ต่อไปเป็นปีกขวาครับซาก้าตัวนี้ผมให้ S เลยครับซาก้าตัวนี้คูพลังแฝงเนี่ยดีมากครับเอ้ยไม่ใช่พลังแฝงเนี่ยพลังข้างในคือ stat คือสวยมากๆครับ เป็นปีกขวาที่สามารถ tackle ได้ เล่นเกมรับได้แข็งแกร่งนะตัวนี้ผมน่าใช้มากๆครับซาก้าตัวนี้ครับนี่ครับน่าใช้กว่าตัวทองอีกนะผมว่าถ้าเกิดใครจะซื้อเนี่ย ผม mark ไว้แล้วนะซาก้าตัวนี้ครับคือน่าสนใจมากๆครับ แล้วก็ตัวอินดี้เป็นฮอตกินนะครับฮอตกินตัวนี้จะ3ดาวแต่พลังข้างในเนี่ยเปิดมา150เป็นนะความเร็วการเลี้ยงบอล140นี่ครับอาจจะเป็นสำรองก็ได้ครับนี่โคตรไวครับความคล่องความว่องไวเนี่ยสูงสมดุล158โอ้โหโต้กลับด้วยครับ ตัวนี้แบบคล่องแคล่วว่องไวสำหรับสายม้วนนะครับ ไว้ม้วนเฉยๆครับม้วนล็อกไปมาอย่างเงี้ย มันจะเล่นเช็คไม่ค่อยได้นะครับ ตัวนี้คือถือว่าแจ๋วเลย แต่เท้าซ้ายมันเป็น3มาเสียดายมากๆครับ สายเปิดหม่งอะไรเนี่ยผมว่าเปิดได้ครับเนี่ยตัวนี้คือแจ๋วเลย นอกนั้นก็ไม่แนะนำครับ ไม่แนะนำครับ ส่วนโดอันนี่คือพอใช้ได้ครับ โดอันนี่ได้เลยนะครับ โดอัน กลางต่ำด้วย โดอันนี่คือสวยเลย เป็นสำรองได้นะโดอันตัวนี้ถือว่าใช้ได้ครับตัวอินดี้อีกตัวหนึ่งครับตัวอัน โอเค ต่อไปเป็นปีกซ้ายครับ ปีกซ้าย LWM LM นะครับ โกมันผมให้ A ครับโกมันเพราะว่ามันเหนื่อยง่ายหน่อยครับ มันเหนื่อยค่อนข้างที่จะง่ายเลยครับโกมันแล้วก็ มาติเนลลี่ผมให้ A ครับมาติเนลลี่ผมให้ A นะครับ นี่ครับสูงๆแต่ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นเท้าซ้ายเป็นสัก4หรือ5เนี่ยผมให้ A ได้เลยครับมาติเนลลี่ถือว่าใช้ได้ครับมาติเนลลี่ มิโตมะผมให้ A ครับ เบิร์กวานผมให้ A ครับนี่ครับ แล้วก็ตัวอินดี้ผมขอดูเทสลา ตัวอินดี้ อีกสักตัวหนึ่ง ตัวนี้ผ่านอยู่ ยังไม่ผ่านครับ ผมจะดูคร่าวๆก่อนนะครับ กู๊ดวิงครับผมมองไปที่กู๊ดวิงนะตัวนี้คือวิ่งค่อนข้างที่จะไวแล้วก็ การเปิดบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เลี้ยงเร็วด้วยพลังแฝงดีนะตัวรูปร่างค่อนข้างที่จะ ไม่บางครับแล้วก็กลางๆครับกู๊ดวิงนี่คือใช้ได้เลย ดูแล้วเตะอินเดียคนนี้หน่อยไม่ได้ครับ เอาแนะนำเป็นกู๊ดวิงนะตัวนี้น่าจะประมาณล้านหนึ่งครับ กู๊ดวิงแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น LM ของโมร็อกโกตัวนี้ครับ ค่อนข้างที่จะวิ่งค่อนข้างที่จะไวสมดุลโอเคเลยเลี้ยงเร็วยิงไกลโอเคตัวนี้คือค่อนข้างที่จะโอเคเลยเป็น2ตัวนี้ครับ ลาฮิมี่แล้วก็กู๊ดวิงครับเดี๋ยวดูตัวนี้หน่อย ตัวนี้ไม่ผ่านนะครับ ตัวอินดี้เป็น2ตัวนี้ครับกู๊ดวิงกับลาฮิมี่นะครับ โอเคไปตำแหน่งต่อไปครับ เป็น CAM เบนโดผมให้ A นะครับโอริกาผมให้ A แล้วก็คูรูส A คนนี้คูรูสนี่ค่อนข้างที่จะพลังค่อนข้างที่จะสวยเลย คูรูส โคตรไวเลยคูรูสวิ่งค่อนข้างที่จะไว สูงสูงด้วย playmaker เป็น CM ค่อนข้างที่จะโอเคนะ ไวจัดอะเนี่ยวิ่งโคตรไวเลยคูรูส โอเคต่อไปเราไปดูตัวอินดี้ครับเดี๋ยวผมจะดูคร่าวๆว่า ซีเลนกี้นี่ได้ครับมันน่าจะมี TOTS ของลีกอิตาลีมานะครับ ตัวนี้น่าจะมี110 112แน่นอนครับซีเลนกี้นะตัวนี้คือเก่งเลย ซีเลนกี้โหแค่108ก็ตึงแล้วนะค่าพลังตัว108ก็ถือว่าตึงแล้วครับ รูปร่าง180สูงโอ้โหตึงนะ ตัวนี้โอเคอยู่ครับ อันนี้ใครเนี่ย อันนี้ไม่ผ่านนะครับ โอ้โหนี่ยัดเข้าไป โอเคตัวอินดี้ไม่มีนะครับเป็นมีแค่ซีเลนกี้ตัวเดียว มีแค่ซีเลนกี้ตัวเดียวครับ ต่อไปครับไปดู CF มันจะมีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะมีเปล่า CF เป็นเรโตซันเชสผมให้ A เลยครับเอ้ยให้ประมาณ A เลยครับ ถือว่ารูปร่างค่อนข้างดีแล้วก็ตัวอินดี้นี่ครับ เป็นอดิสันทาริก้านะครับตัวนี้คือรูปร่างโคตรใหญ่ครับ สูงประมาณ190 work rate เป็นสูงต่ำด้วยครับ boost เป็นบวกการยิงลูกนะถือว่าโอเคเลยเลี้ยงเร็วมงลูกทรงพลัง speed ต้นค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับ ทาริก้าความว่องไวสูงนะ140แบบว่าภาพพลังการเลี้ยงเนี่ยโอ้โหแบบดีมากครับ140 140เลยนะสมดุลดีความแข็งแรงโอ้โหได้เลย นี่คือค่อนข้างที่จะโอเคนะครับตัวนี้คือทาริก้า อยู่ทีมเดียวกับโดครับดูดีครับกับโดนะครับตัวนี้คือถือว่าแจ่มนะตัวนี้น่าใช้ครับอดิสันทาริก้าโอเค ต่อไปเป็นRW ครับ RW โรดิโก้ผมให้ A ครับซาร่าผมให้ A นะครับเพราะว่าเล่นจริงๆก็ประมาณ A ครับไม่ได้แบบว้าวมากครับเดี๋ยวโถสองตัวนี้คือ A เลย เดี๋ยวผมขอดูตัวอินดี้หน่อยครับ A ของญี่ปุ่นโอ้โหตัวนี้น่าสนใจนะครับ เอโตะของญี่ปุ่น สูงกลางบางไปนิดนึงครับเอโตะ ไม่รู้ว่าใช่ชื่อเอโตะหรือเปล่ามาไม่ใช่ ผมเรียกมันโตโตะแล้วกันเรียกมันโตโตะแล้วกัน เถาเล่ โอเคไม่มีนะเป็นตัวนี้ครับ อีโตะหรือเปล่าวะอีโตะหรืออีโต้เนี่ยอ่านไม่ออกครับขออภัยด้วยครับ ก็เป็นซาร่ากับโรดิโก้นะครับที่น่าใช้นะครับ ตำแหน่งปีกขวาตัวรุก แรดฟอร์ดผมให้ S เลยครับด้วยรูปร่างพลังค่อนข้างที่จะตึงเลยนี่ครับรูปร่างค่อนข้างที่จะโอเคแล้วเป็น work rate เป็นกลางต่ำนะไม่ค่อยขึ้นสูงมากแล้วก็ไม่ลงไปช่วยเกมรับเลยครับ นี่ครับแรดฟอร์ดผมให้ S เลยครับ ทาดิตผมให้ประมาณ A ครับ ถือว่าพอใช้ได้ครับ แล้วก็ดูโจต้าตัวนี้หน่อย จริงๆโจต้าตัวนี้ค่อนข้างที่จะโอเคนะแต่บางไปหน่อยครับตัวนี้ค่อนข้างเล่นยากครับ โอเค อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยครับโอเคครับเป็นอันนี้ครับแรดฟอร์ด S แล้วก็ทาดิต A นะครับต่อไปเป็นศูนย์หน้าครับ ศูนย์หน้าก็ฮาแลนด์นี่ S เลยครับกาเบรียลเจซุส A ครับ เคน A วัตกิน A โมโรต้า โมโรต้าผมให้ A ครับโมโรต้าตัวนี้คือว่าตึง แล้วก็ไปตัวอินดี้ครับอินดี้ก็มีโมโรต้าล่างนี้ครับเดี๋ยวคนดูพลังแฝงของโมโรต้าล่างนี้นะ นี่จะเป็นกลางๆนี่แค่เลี้ยงเร็วนะครับมีแค่เลี้ยงเร็วนะครับ แล้วก็ boost เป็นการทำประตูนะครับเดี๋ยวมาดูโมโรต้าล่างอินดี้ครับ107ตัวนี้นะ การทำประตูเหมือนกันครับ boost ขนาดข้างในก็คล้ายๆกันนะแต่อาจจะน้อยกว่านิดหน่อยครับ มาดูพลังแฝงดีกว่าครับ นี่ครับ ยิงปั่นโค้ง ยิงไกล playmaker ยิงไซก้อย คนว่ามันแปลกๆป่ะ เห็นไหมปูไม่เหมือน ผมว่าตัวนี้คือตัวทีเด็ดเลยนะ ด้วยพลังแฝงมันยิงปั่นโค้ง ยิงไกลได้ดี ยิงไซก้อย playmaker เนี่ยถือว่าสวยแล้วครับ ST ด้วย นี่ครับ ผม mark ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ครับโมโรต้าตัวนี้ครับ นี่ครับโมโรต้าตัวนี้ครับ ขอดูส่วนหน้าเรนเจอร์ ส่วนอิมโบโลยังไม่ค่อยน่าสนใจครับ work rate มันเป็นกลางสูงนะครับ มันจะลงมาเกมรับแล้วก็ผม ให้มองไปที่ ตัวอินดี้อย่างเบเกอร์ตัวนี้ครับ นี่ครับ เบเกอร์เนี่ยโหวิ่งโคตรไวเป็นกองหน้าตัวต่ำ ความว่องไวถือว่าสูงความแข็งแรงการหม่งบอลถือว่าดีจากยูเนียนเบอร์ลินนะยูเนียนเบอร์ลินนะครับ แล้วก็ work rate เป็นกลางๆเลี้ยงเร็วด้วย ตัวค่อนข้างที่จะหนานิดนึงครับ ตัวนี้คือเป็นตัวอินดี้105นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอดูรามอสหน่อยครับ รามอส ผมชอบความก้าวร้าวมันนะ ค่อนข้างสูง มันน่าจะเบียดค่อนข้างที่จะโอเคเลย โอเค ไม่ยังไม่ผ่านครับ ให้มองเป็นเบเกอร์ตัวนี้ครับ เบเกอร์แล้วก็ โมราต้าสองตัวนี้ตัวอินดี้นะครับ สองตัวเลยครับ ที่น่าใช้เลยครับ อินดี้สำรองอะไรพวกเนี้ย โอเค ก็จบกันไปเพียงแค่นี้ครับ ก็ยังไงที่มีตัวไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงหรือไม่ได้แนะนำแล้วค่าพลังสวยก็ พิมพ์คอมเมนต์ชื่อตัว player ตัวผู้เล่นคนนั้นมาเลยครับ ผมก็ได้ไปกลับไปเช็คใหม่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ